นี่ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Minecraft กับใครครับ
เมดน้อยออนทีวีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft Challenge ฆ่าซอมบี้ไม่จำกัดนะคะ ก็อันนี้เราไม่รู้ว่าติดกี่ตัวเนอะแต่เราสร้างอะไรนะคะ เป็น
สปาวครับ
spawn ซอมบี้มืดมากตอนนี้มองไม่เห็นเลย ขอเปิดแสงแป๊บนึงนะคะ ความมืดโคตรโอเค
นี่ของพวกเรานะครับ เหมือนกันหมดเลย
โอเคค่ะ งั้นเราเอาของก่อนเนาะ ก็จะมีดาบเพชร เกราะเพชรนะคะ เอาไอ้นี้ไหมอะบล็อกอะไรไม่รู้อะ
ก็เอาดิ
เอาไปหมดเลยใช่ไหม ของมันตกช่างแม่งก่อน
ขอตัดไปแป๊บนึงนะครับ โอเคมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ มาแล้วใส่ชุดก่อน เอ๊ะ มาแล้วมาแล้วมาเร่งมาเร่งแล้วคุณคิดว่า สิ่งพวกนี้มาประมาณกี่ตัวคะ
น่าจะเกิน100นะ
ตอนนี้สงสัยจะเกินร้อยแล้ว
เราจะใช้วิธีแบบนี้นะ แล้วก็ให้ลงไปทีเดียวเลย
เสียว
มาเฟิร์ส
ไม่ค่ะ เดี๋ยว ลง ไป ไหน
ซอมบี้
อ้าวมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตุนฆ่าให้ดิ
อ้าวแล้วเธอลอยได้ไง
ฆ่าซอมบี้ให้ดิ
มันหลุดออกมาเนี่ย
นะ ไม่ใช่
ไม่มันชอบมันเป็นอย่างนี้
ก็มันสปาวไง
มันเยอะมากเลยโอเคเราเข้าไปยังไงคะ อ๋อ ขึ้นบันไดใช่ไหมใช่ โอเคค่ะ
หรือว่าเราจะเข้าไปเลย ทุบเอา
ช่างแม่ง ขึ้นบันไดไปเถอะ เรา
นี่เราก็ต้องดูเลยนะครับ ว่าซอมบี้ โอ้โหยท่านผู้ชมครับตอนนี้มันเต็มเลย
มองไม่เห็น เห็นเป็นหิมะ โอ้สบาย
เอ้ยตะฝนมาจากไหนวะ
ขึ้นมาแน่เลยอ่ะมันลงมาจากแน่ อ๋อนี่ตอนเช้า อย่า โนโนโน เอ้ย
โอเค เดี๋ยวเราจะเตรียม เฮ้ย เดี๋ยวตะฝนเร็ว รีบลง รีบลง
ลงไปเลยนะ
มาเลย 1 2 เร็วๆดิต้น 1 2 3
ลงไปเลย ไปได้ไปได้ไป
เร็วๆเร็วๆจะตายจะตาย
ได้ โอ้เอาหนีไป กันลุมตาย
โอ้
ลุมคุณเดี๋ยวช่วย ไป โอเคเราก็ ในครั้งแรก
เดี๋ยวครั้งที่สองเราจะเอาสปามาเยอะๆเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนทุกท่าน
ตอนนี้
ได้รับชม
สงสัยอาจจะต้องรอให้มันมาก่อนหรือว่าเราจะปิดให้มันมืดก่อน ปิดก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงออกมาตัว
ออกแล้ว
มาตรงนี้
เฮ้ยโผล่มาแล้ว
เอาฝนมาตรงนี้ มาออกมา
โอเค แล้วก็เสร็จไปเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเราจะรออีกเดี๋ยวเราก็ต้อง
เราขอรอ
ตัดคลิปก่อนนะครับโอเคนะครับตอนนี้ก็รอมาสักพักแล้วซอมบี้ก็เกิด ไม่รู้เท่าไหร่ยังไม่ได้เปิดดู
ก็ จะ
ก็เยอะอยู่นะ
ไม่ได้เยอะมากอะ สบาย เดี๋ยว คุณลงไปเลยเหรอ
ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด มีมิ้นทองแล้วไม่เกรงกลัวเลย
โอเคเรารอตรงนี้ดีกว่า ขอหลบเลย คุณปิดไอ้นั่นดีกว่ารูนั่นดีกว่า
เดี๋ยวแป๊บนึง เปิดรูนี้รูเดียวมันจะได้มีสว่างบ้าง ไม่งั้นมืดตึ๊บ
งั้นปิดรูนะ
เอ๊ะไปเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นซอมบี้เมื่อกี้เห็นซอมบี้
อุ้ยเฮีย เออดนตรีเออ
ไหนวะมองไม่เห็น ตรงนี้มันเราจะทำให้มีการ Oh shit oh shit ready no way โอเค
ใช้ธนูด้วยดิ
ใช้แล้วอันนึง มืดมากตอนนี้ คุณเปิดแฟลชยังคะเนี่ยเปิดแสงยัง
ก็เปิดเป็นนิดนึง
ผมเปิดไปเยอะเหมือนกัน
ทุกคนคงจะมองเห็นเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนทุกท่านดูดีกว่า จะได้มองเห็นกัน นี่เปิดสุดแล้วตอนเปิดสุดเลย
โอเคค่ะ
เนี่ยมองเห็นด้วยนะ
เหรอ
เออเห็นมากแถวเนี้ย
เนาะ
เห็นเกิดมาแล้ว เอ้ยโทษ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 
รอ
มาทุกคนขึ้นเลยขึ้น
ฉันคิดไม่ได้โอเค
เดี๋ยวฝนกับกายจะมาสู้กันนะครับ อะไร
มืดยังไม่ขึ้นไปเลย โอเค เราขึ้นมาแล้ว
ขอบล็อกหน่อยดิต้นมีเยอะไหม
อุ้ยซอมบี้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  ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้หนีหนีหนี
หนีอะไรต้นนะต้องหนี
ซอมบี้หนีหนีหนีไปไปโจ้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 
ทำไมไม่ใช้ดาบอ่ะใช้ธนูทำไม
กำลังจะตอบบล็อกพอดี
เร็วๆรีบดิ อะ เอาน้องมาดิ
มาแล้วกายมองเห็นไหม
อยู่ห้องตะฝน
กายสบาย เร็วโอเค
มาเราจะมาสู้ลูก
โอ้ย เนี่ย
ช่วยกันทำอย่างนี้ดิ
เอ๊ะ
อยู่ห้องตะฝน มาช่วยกันปักสอง
อะไร
เนี่ยเอามาสองชั้นเลย โอเคกลับมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ชัดยัง
ตอนนี้ก็รอต้นฝนอย่างเดียว
ค่ะตอนนี้ก็กำลังเข้าแล้วนะคะแป๊บหนึ่งเนาะ
เฮ้ย Enderman
อีกนาน
โอเค
อาจจะช้ากระตุกนิดหน่อยนะคะ
นี่ต้นฝนมาแล้ว
หรืออาจจะไม่ได้คำพูดมาแล้วนะคะ
จับไปดิ
โอ้ย กายหิมะตกไหมโอ้ยอันนี้เริ่มแล้วไหมฝนตกด้วย
มาเรามาสู้กันเดี๋ยวขอกินแอปเปิลทอง
เอาสู้กันเลยเหรอ
เออ
แหม
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว เอากายยังไม่เริ่มเลย
เฮ้ย เออเอาใหม่เอาใหม่
แม่งเริ่มอะไรเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงทำไมตายเร็วจังวะ
ไม่กินเพิ่งกินแอปเปิลทองอยู่ไอ้ลิง ขึ้นไม่ได้กาย
ไหนมาดิอยู่ไหน creeper เดี๋ยวก็ยิงให้
ขึ้นไม่ได้ ขึ้นบ่ได้อะ
ไหน
อะบ่ได้อะอยู่นี่อะ
วะ
นี่
อ๋อ ขึ้นมาดิ ซอมบี้ด้านหลัง นี่ เดี๋ยวทำไมตะกี้ตะวันตายเร็วจังวะ
ไม่รู้ แต่หนูยังไม่กินแอปเปิลทองเลย เดี๋ยวเสื้อหนูครบแล้ว
ครบไหม
ดาบ
มา เดี๋ยวขอกินด้วย หนึ่งสองสาม เราจะมาสู้กันอย่างรวดเร็วนะครับ มันใช้มีด มันใช้มีด โอ้ my god
ถ้าผมไม่ใช่ถ้าผมไม่ อุ้ยเฮียเดี๋ยว
ชาติไหนแม่งจะตายวะอย่างนั้นหรอ อุ้ยโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวลืมปิดตรงนั้นน่ะก็ อย่าพึ่ง ฮะยิงซอมบี้ดิ ยิงมาเยอะกันจังวะ
มีโทษ บาย
เออใคร ซอมบี้แย่น่ะ
ลงไปเลยไหม
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง เดี๋ยวแม่นั่งขอกินอ่ะ No to no
อุ้ยไกล โอ้ยกายเดี๋ยวไอ้เหี้ยยังไม่ขึ้นมาเลย
ยิงกันตรงนี้ได้เลย
กาย ไอ้หนู
เกือบตายแล้ว
ตายแล้วจะตายแล้ว
มาดิรีบๆดิ
ขึ้นมาไม่ได้มึงมาปิดทางกาย
แล้วผมก็มีบล็อกไม่ใช่เนี้มีต้องเยอะ ก็ต่อตรงนี้ก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวสิ
เอาโทษ โทษ
creeper แม่งก็มาอีก หนึ่งสอง
อุ้ยเชี่ย creeper เมื่อกี้ขึ้นไอเวนหนูยิงแม่งมันหล่นมาเลย
น่ะ
เออ
ตายไหม
ไม่รู้อะ
ทีนี้อย่าเพิ่งกินนะแอปเปิลทองเฮ้ย
ดอกทองไม่รังแตก
เดี๋ ยว
สัตว์
มามีบล็อกไหม ต่อตรงเนี้ย
นี่
อัน เหลือไหม
เอาอาหารมีบล็อกอีกตั้งเยอะอีก
บอกแล้วไอ้สีน้ำตาลใช่ไหม
สีเออเหมือนกันไอ้ห่า
ทีนี้ใค
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
รล่วงก่อนคนนั้นก็ต้องแบบยิงได้เลย
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วแม่งขยับไม่ได้ยาก
ไม่กินแอปเปิลแทนล่ะ
น่ะกินแม่งไม่ทันอีก
แล้วส่วนบอกจะตายแล้วจะตายแล้วทำไมไม่กิน
กายตีนะ
เอาก็ตีก็ต้องกินได้ไหมล่ะ
ของหนูหายไปหมดไหมเนี่ย
ก็อยู่ด้านบน ทำไมมาไวจังวะ ครบไหม
ขึ้นมาไหน
ครบใช่ไหม
ดาบหายบล็อกหาย ดาบหาย
นั่นน่ะอยู่ด้านล่างเนี่ย ดาบอยู่ด้านล่าง ลงไปเอาเลย
สกบี้จ้ะ
ลงไปเอา
โอ้ยกายจะตาย
บล็อกอยู่ไหนไม่รู้ มาเริ่มเลย
ธนูหนูมีไหมไม่มีธนูหาย
นะ
เออ
เดี๋ยวมาดูแถวนี้ดิ
มีแต่ลูกธนูนั่นแหละ
เนี่ยบล็อกก็อยู่เนี่ย
เก็บให้หน่อย เก็บให้หน่อย
เก็บเองดิ
จะเป็นจะได้อะ
เนี่ยไป
ไหนวะลูกธนูเอาได้ละ ธนู
มาเริ่มเลย
แป๊บนึงเดี๋ยว อุ้ยอย่ายิงก่อนดิกาย
เซอ่ะอ่ะ เออ มาเริ่มเลยยิงได้เลย จะยิงก็ยิง
เดี๋ยวดูอยู่ไหนแป๊บนึง สไป
<laughs> มึงดักตีอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม
รออยู่ตรงไหน
ใช่ไหม
อยู่นี่ไง แล้วอยู่ไหนจริงๆ เดี๋ยวเปิดรอ
เย้
ตีไม่ได้วิน กายมันขยับไม่ถนัดเครื่องใหญ่
เครื่องใหญ่มันก็จะดีกว่า จะตีอัดอย่างเดียวเลยใช่ไหม
กาย
ตี มึงอะตีอัด โอ้โห มาเราลงมาสู้กันข้างล่างมาต้น ขอโทษที่พูดคำหยาบคายนะครับ
โอ้ย เดี๋ยวใจเย็น ยังไม่ลงไปเลย โอเคลงไป เซอร์ไพรส์ปุ้ม
ปิ้ว ใช้อะไรที่ขุดตี มาแค่นี้แหละ สำหรับพวกผมขอจบคลิป ไปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งในด้านล่างนี้ด้วยนะคะ กดตรงนี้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 กันด้วย วันนี้สำหรับวันนี้ ลาก่อน
สวัสดีครับ เย้